คือแบบนี้มันสามารถ adapt กับการผูกได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งผูกกล่องรัดกล่องให้แน่นให้ตึงอะไรก็ได้ไปมาเริ่มกัน สวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้นะครับผมกำลังจะขนของที่เป็นพวกไม้แบบไม้อะไรเนี้ยกลับบ้านนะครับเอาไปไว้ที่โกดังที่ราชบุรีทีนี้วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีผูกเชือกเพราะว่า ปัญหาที่ผมเจอคราวที่แล้วอ่ะผมไม่มีเวลาขนของใช่ไหมก็เลยให้ทางช่างผูกเชือกให้พอไปถึงกลางทางมันเกิดปัญหาของที่เขาผูกไว้เนี่ยมันหล่นครับเพราะว่าเราเข้าใจแหละว่าเขาเป็นช่างเขาไม่ได้ผูกเชือกเป็นไม่ได้อะไรเป็นเนี่ยวันนี้ผมก็เลย มาสอนหลายๆคนที่อาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับคือแบบนี้มันสามารถ adapt กับการผูกได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งผูกกล่องรัดกล่องให้แน่นให้ตึงอะไรก็ได้ไปมาเริ่มกัน อันนี้นะครับผมก็จะมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งผ้าเนี่ยผมคุมไว้หมดแล้วมันเป็นพวกไม้แบบเป็นเสียมเป็นอุปกรณ์ของที่เหลือจากการก่อสร้างนะครับผมก็จะไปไว้ที่โกดังนะเชือกมันจะเป็นเชือกประมาณนี้เชือกเส้นเล็กกับเชือกเส้นใหญ่อะ เชือกเส้นประมาณนี้ผูกง่ายกว่าเชือกเส้นใหญ่ๆแบบนี้แบบนี้ผูกยากเพราะว่าปมมันจะใหญ่มาก ผมก็จะม้วนเก็บเชือกไว้อย่างนี้นะครับตอนผูก ตอนนี้เชือกนี้มันยาวมาก ผมก็จะคลี่ออกก่อน เท่านี้ แล้วผมจะใช้แค่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งด้วย เดี๋ยวผมจะร้อยเชือกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูปมที่ผูกกันเดี๋ยวร้อยเสร็จค่อยดูเพราะว่าตอนนี้ก็แค่ร้อยถักๆไว้นะครับ
เพราะเชือกมันยาวมันต้องร้อยไว้ก่อนเพราะไม่งั้นอะถ้าเราสาวทั้งหมดอะมันเยอะไง
แล้วเวลาร้อยเชือกถ้าเป็นข้อแบบนี้นะต้องร้อยให้มันอยู่ต่ำกว่าของนะ ไม่ใช่ว่าร้อยอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์เพราะมันเลอะมันไม่รัดของที่เราจะขน คือของที่เราขนวันนี้มันไม่ได้แบบ กระเด็นกระดอนอะไรมากนะถ้าแบบของที่มัน กระแทกหนักๆกระเด็นหนักๆอาจจะต้อง ผูกทุกครั้งแล้วก็ทำเป็นเงื่อนหูกระต่ายทุกเส้นเลยทุกเป็นกระเปาะกระเปาะกระเปาะแต่อันนี้เราก็ใช้การถักเอาเพราะว่าคุมแค่คุมเฉยๆกันฝุ่นกันอะไรแต่ว่าตัวของอ่ะมันไม่ได้มีผลกระทบกับจะกระเด็นออกจะอะไรครับ เอาละทีนี้มา เงื่อนเริ่มต้นตรงเนี้ย คือเวลาผูกอ่ะต้องให้มัน ดักแบบนี้ด้วยนะอย่าผูกตรงนี้ อย่าผูกแบบเนี้ยอย่าผูกตรงนี้บางคนมันผูกง่ายไงผูกตรงนี้ปุ๊บผูกเนี่ยตรงนี้มันไหลอย่าผูกแบบนี้เด็ดขาด ต้องผูกให้มันหยุดอะครับเวลาผูกเชือกอะ นี่ อันนี้คือเงื่อนตอนเริ่มนะ ผมจะผูกอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับดักไว้อย่างนี้นะ แบบนี้ ผูกแบบนี้ปึ๊บ เอานี่นะ นี่ทับแล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ร้อยอย่างนี้ แล้วก็ผูกให้เป็นอย่างนี้คล้ายๆโบ ผูกเป็นเงื่อนกระตุกเห็นไหมแต่ผมจะทิ้งหางไว้ให้ด้วยให้เวลาตอนแกะ เวลาตอนแกะมันจะได้กระตุกแบบนี้เราผูกอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ เวลาเราแก้เชือกมันก็แค่ดึงแค่นี้ปุ๊บมันก็หลุด ถ้าเราผูกให้มันตายไปเลยอ่ะมัน เวลาเชือกมันถูกดึงตึงๆอ่ะมันแกะยากมากเพราะคราวที่แล้วให้ช่างผูกไปโอ้โหแกะโคตรยากเลย อันนี้ผมจะผูกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาปมปลายมันอะยัดเข้าไปในรถอย่าให้มันออกมาข้างนอกเพราะว่าเวลาลมตีอะมันจะไปฟาดพวกมอไซค์ได้ นี่อันนี้ก็แน่นเห็นไหมครับ นี่แน่นละ อันนี้ผมก็จะสาวมันมา อันนี้ก็มาดักตรงนี้เพราะว่ามันจะทะแยงไปทางนู้น อันนี้ก็ แล้วก็อันนี้นะครับคือสำคัญเดี๋ยวเนี่ยผมจะผูกเป็นแบบเขาเรียกว่าเงื่อนหูกระต่ายนะครับที่เรียกกันแต่จริงๆแล้วศัพท์สามัญเนี่ยมันจะเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะเรียกเงื่อนหูกระต่ายนะครับ วิธีการผูกเนี่ยมันก็แล้วแต่คนว่าถนัดจะผูกแบบไหนแต่ผมจะเลือกผูกในการที่ผูกเสร็จแล้วเวลาแกะแกะง่ายๆด้วยไม่งั้นเจ็บมือเวลาแกะ ผมจะผูกแบบนี้นะครับนี่ เราจะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาเป็นตัวดึง เราจะให้มันดึงเส้นนี้มาให้ตึงใช่ไหมครับเราจะใช้วิธีผูกแบบนี้ ปึ๊บ นี่แล้วคล้องกลับมาปึ๊บเป็นหูกระต่ายนี่ที่เขาเรียกว่าหูกระต่าย ใช้วิธีผูกแบบนี้ กลับมาปึ๊บเป็นหูกระต่ายนี่ที่เขาเรียกว่าหูกระต่ายเพราะเป็นแบบนี้ นี่นะครับนี่ แล้วเอาเส้นนี้เนี่ย เส้นนี้ผมก็เอามาทั้งตรงนี้เลย ปึ๊บ ก็คือเชือกมันยาวใช่ไหมผมก็ไม่ต้องร้อยให้สุดหรอกร้อยคู่มาอย่างนี้แหละ นี่แล้วก็ มาสอดของนี้มันก็จะดึงเส้นนี้มา ดึงเส้นนี้มานะปึ๊บเห็นไหม มันก็จะตึงตึงตึงแบบตึงแบบลั่นอ่ะ ต้องตึงที่สุดนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้ปึ๊บเวลาเราถอดแกะมันดึงแค่นี้รูดแค่นี้ปึ๊บมันก็หลุดเห็นไหมเชือกก็คลาย บางคนเขาผูกแบบนี้ครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะมันแกะยากเขาขมวดปมตรงนี้ นี่ นี่ นี่เห็นไหมใช้ได้เหมือนกันเวลาผูกอ่ะ เห็นไหมครับ ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะ แต่ เวลาดึงเข้าอ่ะไอ้ปมเนี่ยมันรัดแน่นมาก เห็นไหมครับนี่ผมจะไม่รัดแน่นมากนะเดี๋ยวมันแกะยาก เนี่ยมันรัดแน่นมากปึ๊บแล้วก็เวลาแกะไอ้ตรงเนี้ยเวลามันถูกรัดกันเข้ามาเงี้ยเป็นแบบเนี้ย เวลาคุณแกะคุณต้องมาแงะแงะอย่างงี้แงะออกมันไม่สามารถลูดได้ แงะแงะแงะออกมาเงี้ยโอ้โหมันถ้ามันตึงมากไอ้เงื่อนแบบเนี้ย แนะนำว่าอย่าใช้มันแกะโคตรยากเลย นี่นะครับและอีกอย่างคือของผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าใคร ทำหูกระต่ายผิดอะทำมาทำด้านนี้แทนอะ ถ้าผูกผิดนะมันจะเป็นแบบนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ด้านนี้มันจะเป็นแบบชักด้านนี้ได้เราพอเอาด้านนี้มาผูกนะ นี่มันจะสาวไปหากันปึ๊บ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 กลายเป็นว่าเส้นนี้ก็จะยืดออกยืดออกแล้วมารัดกันไว้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดปุ๊บอย่างเงี้ยผูกรู้ว่าผูกผิดแล้วก็อย่าผูกนะอย่าดึงให้แน่นนะ แกะโคตรยากเลย โอเคอันนี้คือผูกผิดนะมันจะมาสาวด้านนี้ ก็คือเราจะรู้เลยว่าถ้าผูกผิดอ่ะเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วถ้าผูกผิดอ่ะเส้นนี้ก็จะไม่แน่นเส้นนู้นก็ไม่แน่นคือไม่แน่นทั้งคันอ่ะแล้วมันจะมารัดกันเองไว้ นะครับถ้าผูกถูกต้องนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะปึ๊บนี่จับนี้ นี่อันนี้คือปลายด้านที่เรา ผูกปมไว้ด้านนู้นนะ ปึ๊บไหนนี่แล้วก็ม้วนม้วนนี้ปึ๊บ แล้วก็นี่ทับลงฟึบสอดไปตรงนี้ฟึบ แล้วก็ดึงมาปึ๊บ เนี่ยเหลือไว้เท่านี้พอละ แนะนำให้เวลาเชือกเนี่ยที่มันถูกล้างมายาวๆเนี่ยให้เหลือปมด้านเนี้ย มาเนี่ยความจริงอ่ะเราจะมาผูกไว้ตรงนี้เลยก็ได้นี่ผูกไว้ตรงนี้เลยก็ได้ นี่ เพราะผมเหลือเชือกยาวแล้วใช่ปะ นี่ เวลาเราจะได้มีพื้นที่ในการดึงเนี่ยเยอะ เห็นไหมครับ เอานี้มาปุ๊บ นี่เอานี้มาดึง นี่อันนี้ก็เหลือไว้สำหรับผูกปลายเงื่อนก็พอ นี่แล้วก็ดึง นี่นะครับ ทีนี้ก็สาวกลับไปได้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้ เนี่ยมันก็จะดึง ขย่มรถได้ทั้งคันอะถ้าผูกเนี้ย เห็นไหมครับ ครับเนี่ยก็คือตึงหมดเลยตึงอันนี้ก็ตึงนี่ก็ตึง ยิ่งดึงมันยิ่งตึงแต่ว่าถ้าเชือกเส้นเล็กอะอย่าดึงให้มันตึงมากมากจนเชือกขาดนะครับเพราะว่าผูกแบบเนี้ยถ้าดึงเยอะๆคือเชือกขาดได้เลย แล้วก็ ผมก็จะผูกปมไว้ตรงนี้ นี่นะครับ ผูกปมก็ง่ายๆก็คือจะดักด้วยตัดทีหนึ่งก่อนแต่ตรงนี้ต้องผูกให้แน่นนิดนึงนะครับเพราะว่า กันมันจะหลุดได้เนี่ยแล้วก็เราจะพอเราล็อกปมจับตรงนี้ไว้ใช่ไหมมันก็จะไม่รูดแล้ว มันก็จะแน่นเท่าเดิมแล้วก็ผูกอันนี้กลับมาปึ๊บ นี่ครับ ตรงที่ผมผูกแบบตายที่สุดก็คือตรงนี้แหละ นี่นะครับก็คือเท่านี้สองรอบก็คือตรงนี้ก็ผูกเป็นตะกรุดเบ็ดธรรมดา นี่นะครับ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็จะเหลือปลายนี้ไว้ตรงนี้ เท่านี้อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างไอ้ตรงเนี้ย ปลายที่มันเหลือเนี่ย ผมก็ยัดมันใส่ลงไป ให้เวลา รถขับไปแล้วไม่กระเด็นกระดอนออกไปนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็จะมาผูกไว้ตรงคอกได้นะครับรถไม่มีคอกผูกตรงหูก็ผูกเหมือนกันลักษณะเดียวกันแต่ว่าอาจจะต้องเผื่อหูที่อยู่ข้างในไว้หน่อยให้แหย่ได้นะครับแต่ว่ารถไม่มีคอกจะขนของได้น้อยกว่า พอสมควรเลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ เรียบร้อยแน่นมาก เห็นไหมครับโอเคสำหรับการผูกเชือกให้ เวลาขนของหรือว่าเวลายกของเวลาผูกกล่องผูกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแน่นเนี่ยต้องผูกแบบนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะขนของไปลงแล้ว ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย